เออ แม่อยากไปเชียงราย
ติดต่อขอไปเยี่ยมหนูขวัญแก้วได้ไหมมโน
ผมจะพยายามเต็มที่นะครับตื้อให้สุดเดชเลยครับ แต่ว่าผมว่ามีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ ศูนย์เขาทำตัวมีพิรุธเกิน
คุณสูเนี่ยรักน้องเข้มงวดกับน้องมากเกินไป แม่เจอคุณสูครั้งหน้า แม่จะบอกให้เขาผ่อนคลายลงบ้าง
แต่ยายมองว่าคุณสูนน่ะมีเรื่องเครียดอยู่ในหัวนะ หนูน่าสังเกตบ้างไหมลูก
ปานแก้ว กำไลนั่น
กำไรของหนู หนูมากับคุณทรงวิทย์หนูขอตัวนะคะ
ไปเยี่ยมเพื่อนเหรอ ไปเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ธาตุแท้เปิดเผยมาทุกที น่าขยะแขยงน่ารังเกียจที่สุด
ค่ะ นาฏเคยเห็นพี่สูนทำหน้าเครียดคุยกับใครบางคน แต่ว่า นาฏไม่เห็นหน้าเธออะ
ผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมรับรองได้ว่าไม่ใช่กิ๊กนายศูนย์แน่นอนครับ พี่รับรองแน่น้องนาฏ
นาฏก็ไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่าพี่สูนน่ะใช้น้ำเสียงเข้มแล้วก็ดุมากๆ
เออ แล้วลูกรู้ไหมว่าเธอชื่ออะไร
ชื่อ ปานแก้วค่ะ
ปานแก้ว
เฮ้ยคุณแม่
คุณน้อยคะ
คุณแม่
คุณน้อย
คุณแม่
คุณน้อยคะ
คุณแม่คะ
หนูเห็นหน้าเธอไหมลูก
ไม่ค่ะ นาฏเห็นแต่ข้างหลังแต่ว่า คุ้นมากๆเหมือนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน คุณแม่คะ
คุณน้อยคะ
BUGABOOINTER